มาเกาหลีได้4 เดือนนั่นนะครับผม บล็อกเมียเรียบร้อยแล้วบล็อกไลน์บล็อกเฟซเมียเรียบร้อยแล้ว คนชื่อสุริยานะครับผม นะฮะสิเอาจังไดเมียเพิ่นว่า คนชื่อสุริยานะครับบล็อกเฟซบล็อกอิหยังเมียเรียบร้อยแล้วมาเกาหลีได้4 เดือนแท่นั้นนะครับ คนชื่อสุริยาสุริยาเป็นไดน้อคนชื่อสุริยานะครับ คือสีคือเซิงเร็วแท้อยู่เกาหลีนี่สีเซิงท่าใดล่ะท่าเฮลิคอปเตอร์ หรือท่าตีลังกาสีนะครับผมเอาจังไหนเอาจังไหนนะครับ ลูกสามคน คนชื่อสุริยานั่นเอาจังไหนครับ เอาจังไหนให้เปิดบอกไปคุยกับเมียเด้อคนชื่อสุริยานะครับสุริยาเฮ็ดงานอยู่ในเกาหลีนี่แหละนะครับผมเอาแบบใดมาเกาหลีได้4 เดือนนะไปปลดบล็อกเมียให้คุยกันเจ้าสิป๋าสิหยังเจ้าสิสีเจ้าเซิงหยังไปคุยกับเมียเรื่องลูกสามคนนี่ครับเจ้าสิเอาจังไหนนะครับผมเจ้าสิส่งเงินให้ลูกซื่อๆเฮ้ยสิส่งเงินให้เมียนำเฮ้ยสิแบบใดเฮ้ยสิบ่ส่งเงินเลยนะครับผมจะเอาเจ้าไปคุยกับเมียเจ้าเด้อนะครับเมียเจ้าทักข้อความมาหาผมนี่ว่าให้ผมนำหาให้แน่ว่าซั่นอยู่หลืบใดของเกาหลีบุนี่คนชื่อสุริยามาเกาหลีได้4 เดือนนะว่าซั่นเรียบร้อยแล้ว สี่แล้วเซิงแล้ว นะครับผมคุณศิริยาคุณสุริยานะครับผมอยู่ทางใดเนาะติดหลืบอยู่ทางไหนของเกาหลีนะครับสะบัดหลืบออกให้ได้เด้อคุณสุริยาเด้อคันเจ้าสะบัดหลืบออกได้เจ้าก็ นี่ละเจ้าก็ถิ่มลูกถิ่มเมียถิ่มลูกถิ่มอิหยังอยู่นี่ล่ะคันเจ้าสะบัดหลืบออกบ่ได้คันเจ้าสะบัดหลืบออกให้ได้นั้น เจ้าก็สำบายนะครับ แต่ว่าคันเจ้าสะบัดออกบ่ได้เจ้าก็ไปคุยกับเมียเจ้าสิเอาจังไดเรื่องลูกนะครับ เรื่องลูกเรื่องลูกนะครับสิเอาจังไดสิส่งเงินหรือสิป๋าสิถิ่มเจ้าก็ไปคุยกันให้เรียบร้อยนะครับ ผมเมียเจ้าสิบ่ได้ทักมาหาผมคุณสุริยานะครับ ผมนะคลิปนี้คือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ไปฮอดคุณสุริยานะครับ สวัสดีครับ